สวัสดีครับ วันนี้เราก็อยู่กับเกม Roblox นะครับ ก่อนที่จะไปรับชมฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม ตามด้วยกันนะครับ นี่คือ map ขับรถทะเลทรายครับทุกคน เริ่มเข้ากันเลย วาร์ปไปตอนเข้าเสร็จ ตอนนี้เราก็เข้าเสร็จแล้วนะครับทุกคนแล้วก็จะ ทำไมเข้าไม่ได้อะ โอ้ยแหลกๆ เข้าไหนดี เต็ม เต็ม เอาก็มันจะมีปัญหาอย่างหนึ่ง ผมย้ายเซิร์ฟแป๊บ จะย้ายเซิร์ฟ มาที่ เซิร์ฟ ส่วนตัวไปเลย นะครับทุกคน เราสร้างเซิร์ฟเวอร์แป๊บ นี่แหละเซิร์ฟเวอร์ของผมแอบสร้างไว้ละ ไปดูกันเลย ไปเลยนะทุกคนนี่แบบโล่งเลย แล้วก็จะเข้าไปปุ๊บนี่ แล้วก็รอ เข้าไปกันลุย ตอนนี้เราก็อยู่ใน เกมแล้วนะครับ เดี๋ยวเราเข้าอีกรอบหนึ่งเข้าไปที่ตัว map ไป เราจะเข้าทางประตูนี้ ไป มันก็จะเปิดประตู เกมมันบั๊ก ก็เปิดประตู เปิดประตูเข้ามาปุ๊บเราจะมาซ่อมรถคันนี้กันนะครับ แล้วก็จะใส่ประตู เริ่มจากใส่ประตูหลังนะครับ ใส่ไปเลย แล้วก็ประตูหน้า ใส่ฝั่งนู้น ไปใส่กัน ที่ฝั่งนี้ แปะ แล้วก็ประตูหลัง เฮ้ย บินบิน ว่าจะประตูอีกข้างหนึ่งหายไปไหนมันอยู่ในนี้ ไปแล้วผมก็จะเอาออก ออกมาซะ โอเค เราจะปิดประตูตรงนี้ไว้ก่อน แล้วก็เอาประตูฝั่งนี้ไป ปิด วิธีเปิดประตูรถจะผมจะบอกนะครับ กดไปที่ประตู กดค้างไปที่ประตูรถ แล้วก็หันข้างใน ลองหันดูข้างในนี่แหละ แล้วมันก็จะเปิดได้วิธีปิดก็ทำเหมือนเดิม หันข้างในนี่แหละ วิธีเปิดฝาน้ำมันก็ หันข้างในเหมือนกัน เช่นแบบนี้ เอาเปิดไปนะนี่ไงมันก็จะเป็นแบบนี้นะครับทุกคน บอกไปก่อน ติดกระจังหน้า ติดเข้าไปแล้วผมก็จะไปเอาเครื่องยนต์ดีเซล เปิดและเปิดประตู ผมก็จะเอาเครื่องยนต์อันนี้ไป เอาแผงไปก่อน ไปครับเดินไปเรื่อยๆ แล้วก็ใส่เข้าไปครับ วิธีใส่กด F ในคอมกด F ในโทรศัพท์มันจะมีปุ่มข้างๆ ที่เขียนคำว่า F ผมก็หยิบเครื่องยนต์มา นี่ ที่ใส่เครื่องยนต์มันจะอยู่ข้างในครับทุกคนนี่ก็ต้องเปิดประตูแป๊บหนึ่งเอ้ยทุกคนช่วยด้วยผมติดบั๊ก แล้วก็เอามานี่ปุ๊บ แล้วผมจะขึ้นไปนั่งก่อน ขึ้นนั่งกด E ครับทุกคน ขึ้นนั่งแบบนี้แล้วเราก็จะเอา เครื่องยนต์ใส่ แบบนี้ แล้วก็ออกแล้วก็กด E เหมือนกัน E นี่ออกกด E แล้วผมก็จะเอาฝาครอบเครื่องยนต์ไปปิด ที่ครอบเครื่องยนต์ ไม่ค่อยอยากนั่งเลย นั่ง และ ใส่ไป และ ออก แล้วต่อไปผมก็จะไปเอาล้อครับ แล้วแต่ที่ท่านผู้ชมจะใช้ล้ออะไรล้อเล็กหรือล้อใหญ่ ผมจะใช้ล้อใหญ่ตรงนี้ครับทุกคนเพราะมันใกล้กว่า เท่ากันแหละ ไป ผมก็จะเอาล้อมาเดินมาแบบนี้ปุ๊บ ผมก็จะใส่ล้อ เอาล้อมา และ ล้อหลังจุ๊บ แล้วก็ใส่ล้อที่ต่อ สองเข้าไป ลืมบอกในเกมนี้มันจะมีรถบัสกับ มันจะมีรถตู้กับ รถยนต์นะครับ มันจะมีรถตู้กับรถยนต์เกมนี้ ผมเลือกรถตู้มา ในคลิปหน้าจะทำรถยนต์ให้ดู ผมก็จะเอาล้อไปติด ติดเข้าไปปุ๊บ ไม่ต้องมาถามนะครับวิธีเปิดไฟเปิดยังไงผมก็เปิดไม่เป็น ตอนนี้ฟ้าใกล้มืดแล้วเรายังทำไม่เสร็จเลย ไป ทำต่อไป ปุ๊บ ใส่ล้ออีกล้อหนึ่ง แล้วก็ จะเหลืออะไรอีกคิดก่อน ขอโทษเลยครับมันมีเสียงรบกวนจาก ข้างบ้าน มีเสียงรบกวนจากข้างบ้าน แล้วผมก็จะไปต่อ ไป ผมก็จะทำการติดเข้าไปปุ๊บ อ๋อสิ่งที่ขาดไม่ได้เลยไม่ใช่ฝานี้ฝาใส่ฝากัน สิ่งนี้ขาดไม่ได้ถ้าขาดคือรถไปไม่ได้แน่นอน นั่นก็คือน้ำมัน ถ้าไม่เอาไปไปไม่ได้แน่นอน ถังนี้จะเป็นมาก ที่ใช้น้ำมันชนิดเดียวกันแหละ มั้ง เดินไปเดินไปเรื่อยๆคลิปนี้น่าจะยาวน่าดู เอาเปิดไม่ได้ เปิดได้ละ เปิดได้นิดเดียว ใส่น้ำมันเข้าไป เอาใส่ไม่ได้เอาอ๋อกดผิด แล้วผมก็ทำการ พยายามเล็งนะครับเล็งให้มันขึ้น60แบบนี้แล้วก็กด ค้างไป เปิดฝาน้ำมันก่อนด้วยครับ ถ้าเปิดฝาน้ำมันแล้วต้องเปิดจุกนะครับยิงแบบนี้แหละครับวิธีเปิดจุกยิงแล้วก็กด E มันจะเปิดจุก อันนี้ผมเผลอเปิดจุกไปแล้ว กดค้างเพื่อเติม ถังนี้จุได้ประมาณ9ลิตร 9 ลิตร ให้ครบ9ลิตรหมดถังแล้วไปทิ้ง สิ่งนี้ก็ขาดไม่ได้เหมือนกันไฟ แต่ เปิดไฟไม่เป็น ใส่ไปก่อน มันจะได้กลายเป็นรถของแท้ ผมหยิบไฟสองอัน ก็จะเสร็จแล้ว ปึ๊บ นี่ ปึ๊บ รถตู้ของเราก็ได้เสร็จแล้วครับ ขัดสนิมไม่เป็น ไม่ต้องขัดหรอก ไม่จำเป็นหรอกสนิม ขับได้เหมือนกัน ขึ้นรถ ปิดประตู ปิดประตูยังไงลืม โอเค ปิดประตูไหม แป๊บนึง สตาร์ทเครื่อง ตอนนี้ผมออกรถไปแล้ว นะครับ ออกรถมาแล้ว แต่ตอนนี้มัน โอ้ปิดก่อน แต่ตอนนี้มันจะมืดแล้ว แต่มันไม่มีไฟเลยช่วยผมด้วย ผมลืมกดอัด แต่ผมไม่รู้ทำถึงไหนแล้ว ตอนผมลืมกดอัด ผมไม่รู้แล้วผมใจไม่ได้ ไปขับไปเรื่อยๆ ต้องระวังหิน ไม่งั้นเราจะตุย เราจะระเบิด ห้ามขับให้น้ำมันหมด ห้ามเร่งแรงเกินไป ไม่งั้นเราจะตุย ไม่ใช่ห้ามเร่งแรงเกินไป ไม่งั้นน้ำมันจะหมด ถูกแล้ว รถก็ช้าซะเหลือเกิน อะไร ไม่มี Robux ไม่มี จะไปซื้ออะไร รถ Roblox ช้าซะเหลือเกิน ขับแรงๆ เหมือนข้างๆจะมีบ้านใครบางคนในบ้านนั้นมันอาจจะมี สัตว์ประหลาดอะไรก็ได้ เดี๋ยวผมจะลองเข้าไปให้ดู ว่ามันจะมีสัตว์ประหลาดหรือเปล่า แต่ก่อนอื่นรถโคตรช้าเลย เราจะต้องไปให้ถึงก่อนมืด จะถึงก่อนมืดไหมน่ะ รถยังอืด ขับไปเรื่อยๆ รถก็อย่างช้า ไปเรื่อยๆ ไปเรื่อยๆ โอ้ย ถึงแล้ว ถึงแล้ว จอด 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 โอ้โห ต้อนรับหน้าประตูเลย ผมจะลองลงให้ดู เปิด กด E เพื่อลง E E อ่ะไม่มีตัวอักษรให้ลงเลย เอา บาละบาละ E เคลง เอา รถไหล โอ้โห เพื่อนสนั่นรอหน้าบ้านอุ๊ยมีถังน้ำมัน โอ้โห ผมขอไม่เปิดดีกว่านะครับทุกคน โอ้ย ผมขอไม่เปิดดีกว่าแบบนี้ ผมจะลองเปิดให้ทุกคนดูว่ามันทำร้ายจริงไหม ผมเปิดให้ดู ไม่ค่อยอยากเปิดเท่าไหร่แต่เปิด โอ้ย ผมอยากถังน้ำมันผมอยากเอาน้ำมันผมอยากเอาน้ำมันผมอยากเอาน้ำมันได้น้ำมันเร็วได้น้ำมันเร็ว โอเคอีกนึงแต่นี่ ตามมาได้ไงเนี่ย ทุกคนช่วยผมด้วยผมก็เหนื่อยเมื่อไหร่ ข้าตกลงมาจะโดนข้าอ้าว ไม่นะ ง่าย ได้แค่800 900เองตุยซะแล้ว971ตุยเย่ ไม่ยอม งั้นเอาเป็นว่าคลิปนี้ก็จบแค่นี้แหละ และฝากกดติด และฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องเสธฐวุฒิ แสงรุ่งนะครับบายไปแล้ว